พลอยเริ่มสนใจและพยายามสืบว่าเกิดอะไรขึ้น จนเธอได้เจอกับแม่บ้านของหอที่เล่าเรื่องเมื่อสิบปีก่อน มีเด็กสาวชื่อ ยุ้ย เคยพักอยู่ที่นี่และหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบศพ แต่ก่อนหายไปเธอเคยโทรศัพท์หาแม่ทุกวันเวลาสามทุ่มสิบสามนาที เพื่อยืนยันว่าเธอยังเรียนอยู่ยังตั้งใจอยู่ เพราะแม่เธอจับได้ว่าเธอเคยโกหกเรื่องเกรด แล้วคืนหนึ่งเธอเดินไปที่ตู้โทรศัพท์เหมือนเคย และไม่เคยกลับมาอีกเลย พลอยเริ่มถูกตาม หลังจากนั้นพลอยเริ่มได้ยินเสียงโทรศัพท์ในความฝัน ทุกคืนเธอจะสะดุ้งตื่นเพราะเสียงกดเหรียญ เสียงหมุนหมายเลขช้าๆแบบโทรศัพท์เก่า จนคืนหนึ่งพลอยนั่งรอตรงตู้จริง ฮ่าฮ่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีแป๊ะมันดังขึ้น เธอลังเลแต่ก็กดรับ สวัสดีค่ะ เสียงอีกฝั่งเงียบแล้วเริ่มสะอื้นเบาๆ ช่วยบอกแม่หนูทีว่าหนูไม่ได้หนีเรียน เธอตกใจจนวางสาย แต่คืนนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังซ้ำทุกชั่วโมง และเสียงก็เปลี่ยนไปเรื่อย ฮ่าฮ่า จากสะอื้นเป็นร้องไห้โหยหวน จากเสียงเดียวเป็นหลายเสียงซ้อนกัน เสียงของผู้หญิงจำนวนมากพูดประโยคเดียวกันไม่หยุด พลอยไม่ไหวตัดสินใจไปที่สถานีตำรวจเพื่อตามคดีของยุ้ย ตำรวจบอกว่า ไม่มีคดีชื่อยุ้ยในระบบนะครับ แต่เมื่อสิบปีก่อนมีคดีนักศึกษาหญิงฆ่าตัวตาย เพราะโดนจับได้ว่าโกหกแม่เรื่องผลการเรียน ศพถูกพบในตู้โทรศัพท์สาธารณะที่หน้าโรงเรียนเก่าใกล้ๆนี้ พลอยช็อก เพราะเธออยู่ที่หอพักซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นโรงเรียนหญิงล้วนเก่า คืนสุดท้ายก่อนที่พลอยจะย้ายออก เธอได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่กล้าไปรับ แต่โทรศัพท์ยังคงดัง ดังไม่หยุด จนสุดท้ายมันเงียบลงเอง ตอนเช้าพลอยเปิดประตูห้อง และพบว่าตู้โทรศัพท์ ทั้งหมด หายไป เหลือแค่กระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่หน้าห้อง เขียนด้วยลายมือหวัดสั่นว่า ขอบคุณนะที่รับฟัง แต่กระดาษนั้นเปียกน้ำตา และเปื้อนเลือด